สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆสำหรับคนใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ครับ เวลาที่มีปัญหาการถ่ายรูปมาแล้ว มีอาการไม่ชัดครับ อย่างรูปตัวอย่างตรงนี้ที่มองเห็นอยู่นะครับ น้องอะไรจำชื่อไม่ได้ฮะมิสแกรนด์เชียงใหม่ครับน้องสวยมากเลย แต่ว่าจังหวะที่น้องเดินมา มันเป็นช่วงที่มืดมากๆ เวลาผมถ่ายรูปทำให้น้องไม่ชัดครับ เนื่องจากว่า หนึ่ง มืดฮะสองเป็นเวลาช่วงเอ่อเขาเขาความสว่างน้อยมากครับ ภาพเลยออกมาเป็นแบบนี้ แต่ทีนี้ฮะสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะครับ เชื่อไหมครับว่าสามารถจะแก้ไขภาพนี้ได้ง่ายๆ มากๆเลยครับ โดยการใช้แอปพลิเคชันฟรีที่อยู่ในตัว iPhone อยู่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในแกลเลอรี่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับผม จากนั้นเรามาเลือกแตะคำว่าแก้ไขที่มุมขวาด้านบนครับ แตะแก้ไขเลยครับ จากนั้นฮะระบบเครื่องมือในการแก้ไขในการตกแต่งรูปก็จะขึ้นมาให้เราเลือกครับ ซึ่งตรงนี้ฮะสิ่งที่เราจะต้องเลือกเราก็เลือกตรงแถบเมนูบาร์ตรงนี้ครับ ในส่วนที่เรียกว่าความคมชัดครับผมอ่ะมาสังเกตกันดูนะฮะน้องมิสแกรนด์เชียงใหม่ตอนนี้นะครับ เราดูว่าเฮ้ยมันไม่ชัดใช่ไหมมันเบลอใช่ไหมเราก็เลื่อนฮะแถบตรงนี้ครับผมด้านล่างฮะเลื่อนมาจนกระทั่งรู้สึกว่าภาพเนี้ยมันมีความคมชัดเพิ่มมากขึ้นครับผมในระดับที่เราพอใจแต่ต้องเตือนไว้ก่อนว่าอย่าเลื่อนมากจนเกินไปนะ เพราะถ้าหากเลื่อนมากแบบนี้ครับผมอาจจะทำให้เกิดความคมชัดที่มากเกินความจำเป็นครับผมทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบกระด้างกระด้างแบบไหนนะครับ เราก็เลื่อนมาประมาณกลางๆแบบนี้เนาะให้น้องดูคมชัดและสวยเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับการโพสต์ลงโซเชียลต่างๆ แค่นี้ถือว่าเพียงพอครับผม และหลังจากทำเรียบร้อยแล้วนะฮะมาแตะเสร็จสิ้นมุมขวาด้านล่างครับป๊าบเข้าไปฮะเพียงแค่นี้ครับ รูปนี้ก็จะถูกแก้ไขจากความไม่ชัดเมื่อสักครู่นี้นะครับผมกลายเป็นมีความคมชัดแบบนี้ฮะซึ่งในหลาย ๆ แอปในหลาย ๆ โทรศัพท์มือถือก็สามารถแก้ไขได้ครับ แต่วิธีที่เราแนะนำตอนนี้ก็คือสำหรับคนที่ใช้ iPhone นั่นแหละครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ครับ เดี๋ยวเราจะนำเทคนิคดี ๆ ในการใช้โทรศัพท์มือถือกับ Zad Channel มาฝากเป็นประจำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ